สวัสดีผู้นิยมรักและศรัทธาในการสะสมพระเครื่อง พระบูชา วัตถุมงคล และเครื่องรางของขลัง แบบบ้านๆสะสมแบบชาวบ้านชาวบ้านทุกท่านนะครับ การสะสมแบบบ้านๆแบบชาวบ้านชาวบ้าน สามารถ หาพระที่เราศรัทธามาสะสมเก็บไว้ได้ แต่ต้องเป็นพระแท้นะครับ อย่าเก็บพระเก๊นะครับ เก็บพระแท้มีแต่มูลค่าเพิ่มขึ้นตามกาลเวลา เก็บพระเก๊ ไม่ว่านานแค่ไหนก็เก๊อยู่ดีครับ เหมือนเช่นเคยครับ วัตถุมงคลที่ผมจะมาแนะนำ ให้การสะสม พระเครื่องแบบบ้านๆสะสมแบบชาวบ้านชาวบ้าน ที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ และไม่เป็นภาระแก่ลูกแก่หลาน ในอนาคตอย่างแน่นอน นั่นก็คือ เหรียญ พระยาพิชัยดาบหัก ปี 2540 ออกที่วัดหลักร้อย อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นเหรียญที่ จำลองแบบมาจากเหรียญรุ่นแรก ในปี 2513 ที่โด่งดัง และมีราคาค่อนข้างแพง แต่เหรียญนี้ สามารถเช่าหาได้อย่างสบายใจ นักสะสมแบบบ้านๆแบบชาวบ้านชาวบ้าน ถ้ามีความศรัทธาและชื่นชม ในตัวพระยาพิชัยดาบหักก็สามารถเก็บสะสมไว้ได้ครับ ด้วยความที่เป็น พระยาพิชัยดาบหัก ซึ่งถือได้ว่า ท่านเป็นนักรบ ที่กล้าหาญ และเป็นผู้ที่ มีความรัก มีความจงรักภักดี ต่อผู้ เป็นนาย อย่างแท้จริง หามีใครเปรียบได้ ในแผ่นดินสยามที่จะมีความรักจงรักภักดีเท่าพระยาพิชัยดาบหัก คงหาไม่ได้อีกแล้ว ในแผ่นดินสยาม ดังนั้นเหรียญของท่านจึงเป็นที่นิยม และเป็นที่ ต้องการ ของผู้ที่ศรัทธา ในตัวท่าน เหรียญรุ่นแรกท่าน สร้างเมื่อ คราวตั้งอนุสาวรีย์เมื่อปี 13 แต่เหรียญรุ่นนี้ จำลองแบบมาจากเหรียญรุ่นแรก ออกแบบได้สวยงาม นักนิยม สะสมพระเครื่อง แบบบ้านๆแบบชาวบ้านชาวบ้าน สามารถเก็บได้อย่างสบายใจ เพราะด้วยการออกแบบที่สวยงาม ทรงคุณค่า เก็บไว้ มีแต่มูลค่าที่จะเพิ่มมากขึ้น ตามกาลเวลา เหรียญดีมีอนาคต อีกหนึ่งเหรียญ ของนักรบผู้ซื่อสัตย์ พระยาพิชัยดาบหัก ใครที่อยากได้เหรียญรุ่นแรก แต่ ไม่มีความสามารถที่หาได้ ทั้งหายากหรือไม่ ก็ ความสามารถ ทางเศรษฐกิจของแต่ละบุคคล ผมขอแนะนำเหรียญนี้สามารถเก็บไว้ใช้ได้เลย พุทธคุณไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน เพราะ พุทธคุณ ย่อมอยู่ในตัว ของผู้ที่เราศรัทธา เหรียญรุ่นนี้ จึงสามารถเก็บไว้ แบบไม่มีข้อสงสัยเก็บได้อย่างสนิทใจ ใครนิยมชมชอบ เก็บนักรบผู้กล้าหาญ นักรบผู้ซื่อสัตย์และมีความ จงรักภักดี เป็นหนึ่งไม่เป็นสอง พระยาพิชัยดาบหัก สามารถ หาเก็บไว้ได้เลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปต่อๆไป ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ